นี่ ผัดเผ็ดปลาไหล กำลังได้ที่ใส่ผักลงไปครับ ใส่ บัวครับ อีตูไทยลงไป นี่ เดี๋ยวก็เดือดขึ้นมาได้ที่ครับ ปรุงชิม นี่เรามาดูมาชมผลงานครับว้าว เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว คลุกเคล้าให้เข้ากัน เขียนแล้วเขียนแล้วเขียนแล้วเฮ้ยแล้ว ผัดปลาไหล ผัดเอียนผัดเอียนสูตรบ้านๆครับ เรียบร้อยเรียบร้อย นี่ครับโอ้ ผัดเอียนครับผัดเอียน ตัวขี้คุยครับ โอ้ นี่ครับผมพี่น้อง ผัดเอียนอาวใหญ่ครับ แอม ครับ เดี๋ยว เสิร์ฟกันครับ
นี่แตงโมครับ แตงโม
ครับ ชัด <coughs> ครับพี่น้องมะนาคั่วออกมาแล้วครับ เป็นไงครับ รสชาติถือปากดีป่ะครับ
โอ้ปากคือ
เข้มนิดๆ
ดูว่าแข็ง ดูพอดี
โอ้ยำดูเลยเลยทีนี้
ดูว่าแข็ง
นี่แม่นี่แม่นี่แม่ พริกไทยอ่อนกับนี่ จัง
ถ้าตัวนี้แหละมันดูดแข็งมันจะค่ายดูดตัว
เออ
น้ำเนี่ยพอดี
อันนี้ยำดูเลย
น้ำดูเลยบาดเลยน้ำเนื้อห้อยซ่อน
เอาครับห้อยห้อยให้ไปยำซ่อนไหม
ขาดมันยำไม่ได้เพิ่นเด้อ
นี่แหละครับบรรยากาศ หลังครัวขี้คุยครับ
บางนอนบางนอนในมื้อแลง
ครับเนี่ยหมองนอนเมื่อคืนผมมานอนนี่แหละครับ ครับ ผัดเอียนครับผัดเอียน สวัสดีครับ